ค่ะพี่น้องคะวันนี้สิพาไปหาหาคุณป้านะคะ วันนี้จะพาไปหาคุณป้า ที่แกถูกลอตเตอรี่บ่อยมากเลยนะคะ เพื่อนกับขายลอตเตอรี่คือกันนะคะ คือว่าที่ขายนี่คือขายให้เจ๊พรนะคะ เพราะว่าเจ๊พรเป็นคนให้เพื่อนขายนะแม่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เพื่อนก็จะชอบถูกประจำเลขอันนี้มาจากไซบางทีเพื่อนก็เก่งเองบางทีเพื่อนก็ฝันเองนะคะ คุณป้าจะมีดวงทางนี้ค่ะ เพื่อนก็ว่าได้อยู่ได้กินนำอันนี้นะคะ ท่านผู้ชมเพื่อนว่าจังสันเดี๋ยวยายว่าสิพาไปแล้วค่ะว่ามันแม่นอยู่บ่กันได้ยินแต่แค่คนเว้าเนาะเฮาก็บ่รู้ก็เลยอยากถามเพิ่นมื้อนี้ก็จะให้เจ๊พรนะพาไปลองเบิ่งนะคะ เพิ่นน่ะอยู่บ้านแกงนะคะมื้อนี้นะ เอาสิไปถามเพิ่นลองเบิ่งว่า เออ มันแม่นอยู่บ่ได้ยินแต่คนว่าว่าคุณป้าน่ะถูก นะคะ ตรงนี้นะคุณป้า เราก็เฒ่าแล้วล่ะค่ะป้าเราก็เจ็บหลังค่อมๆ แต่ว่าเพื่อนเป็นคนขายลอตเตอรี่ให้เจ๊พรนะคะ
เฮ็ดเอา
เราคิดเอา
เอ็ดเอาเลขเอาผู้เดียวบ่ค่ะ
บวกลบคูณหารเอากับในนี่ในนี่แม่นแต่เขาจับเป็นแม่น
อืมเอา
นี่
ถูกจะไดค่ะยายหมายถึงว่าเปะปะแล้วเนาะ
อันพันปีเนาะเป็น
อื ม
อืม
บ่
พระราชินี
ตัวนี้เด้หันยาย
ฮะ
ตัวนี้เด้ยาย
นี่เด้ก็คัดเอานี่แล้วสิจับใส่กันถือบ่
ใส่ เจ้าหันละจัดมาลงงวดนี่บัด
บ่ทัน
แน่
ฮอดมื้อนั้น
ได้มี
อ่ะ
จังเว้าไหม
เดนี้ไปรูปหลังให้พ่อแม่
ไปรูปหลังให้พ่อได้ลูกละ
อืม
มันจับบ่ทันได้ได้มันบ่ค่อยมีเวลา
อืม
บ่
เพราะว่าครัวน้ำเพิ่นอ้ยู่
โอ ลาวโคคนป่วยเออ
เออ บ่ทันได้มี
บ่เขามีโชคเนาะยายลอตเตอรี่ก็ซองใบบ่ยาย
อืม
โอ
ก็บ่ได้ครัวเพิ่น
้ อะค่ะค่ะ
เพราะว่างวด
เฮ็ดซื้อซุงวดบ่คะ
ทุกงวด
ถือคู่งวด
อืม
เว้นงวดวังหันแต่สองงวดก่อนผมก็ถึงว่า
อื
โอ้แสดงว่า
เว้นวังหัน
ม
วังหันมันบืนมาถึงมันได้แค่เก้าศูนย์
เฮ็ดเป็น
โอ
มันดอกเก้าเก้าหนึ่งกับเก้าไอ้เก้าสอง
้ อัน ยายน่ะเฮ็ดเอาเนาะเลขอันนี้นะเห็นเราคือเฮ็ดเป็น
จ้า
เรียนมาสิ
ยาย
เอ้า
บ่
เรียนมาจาก อ่าสมมตินี่ตั้งแต่ปีสามแปดบุษราเพิ่นนี่เด้ นี่เด้เพิ่นบอกวิธีให้เฮ็ดนี่เด้
บ่ยาย
นี่เด้
โอ้ อืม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 
อืม
เพิ่นมีสูตรด้วยค่ะคุณยาย
เด็ก อื
เออเขามีสูตรของเขา
เพิ่นถือ
ม
เนี่ยจนเปื่อยหมดแล้วนี่เด้
เกือบทุกงวดเลยค่ะ
อืมอืม
เขามาเป็นชุด
ก็ถ้าเบิ่งสูตรเพิ่น
บ่
ชุดละห้าร้อย
เนาะต่อไป
นี่เดี๋ยวจนเปื่อยหมด
อ๋อ
มา
แล้วเขาก็มีบอกบอกแล้วเขาก็ไปจับรวบรวมเบิ่งอยู่
ตามนำมา สู่พี่น้องยูทูบ
อื
ยันเบิ่ง
เบิ่งนะคะเด้อ
นี่เด้
ม
แต่มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ดอกแค่มา
ของงวดนี่ เขาไปจับใส่เอา
อ๋อ
สัมภาษณ์เพิ่นเบิ่ง
มันสิเข้าสองตัวสามตัวตัวเดียวก็ว่าไป
เพิ่นได้เลขแบบใดเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดเอง
อีงวดว่า
อืม
สูตรเพิ่นเองค่ะ
หันมันเข้าตัวเดียว
บ่ค่ะโอ้เอ็ดเองเนาะค่ะยาย
อืมเฮ็ดเองเลยมันเข้า
อืม
เฮ็ดเองสูตร
แปดนั่นเอง
ค่ะ
เองค่ะ
มันไหนแปดเจ็ดจนออกแปดแปดนั่นเด้
อืมแล้วหนูก็ซื้ออยู่เจ็ดแปดแปดเจ็ดมาหาบ่ออกค่ะ
มันเจ้าห้อง
อืม
เพิ่นเฮ็ดสูตรเป็นค่ะ
บูซ่าตั้งแต่ปีสามแปด
บ่ค่ะ
แต่ก็
อืม
มันบ่มีคนเฮ็ด
บ่ แสดงว่ายายก็เป็นคนมักโชคลาภอยู่ซั่นหลายเติบอยู่ว่าซั่น
เออมา ก็หากินน้ำทางนี้
อื
ตอนอยู่
ก็ใครอยู่เนาะ
ม
หัดยา
มีโชคมีลาภเนาะ
หากินน้ำทางนี้
อืมอืมอืม
เฮ็ดเป็นพร้อม
พอพร
อืม
เอาพรคอยไปสั่งไข่มาปุ๊บ
อืม
อืม
คอยเอาไข่ขึ้นโต๊ะขึ้นหยัง
อืม
จ้ะ
หมู่ว่านหมู่กรหมู่กร
อืม
อืม
หมู่ว่านเทียง
จ้ะ
เฮ็ดแล้วปุ๊บโทรศัพท์คอยดังขึ้น
อืม
เครื่องนี้
อืม
เออ
ดังขึ้นก็กดรับ
อืม
จ้ะ
กดรับแล้วก็ตอบมาวางได้เลขไม้นี่ยังบ่ท่านได้เปิดใช้บริการแล้วมันดังได้ยังไง
อืม อืม
อืม
ศูนย์แปดสี่
เออศูนย์แปดสี่หก
คือหลายตูแท้
จ้ะ กระซิบโตพอดี
อืมบ่
ศูนย์
เย้
หลาย
แปดสี่หกศูนย์แปดสี่สามหกเจ็ดเจ็ดเก้าสามสามกระซิบโตแต่ว่าเขาบ่ท่านได้เปิดบริการ
เออสิ
อืมอืม
ใส่มันดังได้ยังไง
อืม
อืม
โอ
ปาก้ก็ไปซื้อแล้วเก้าสามสามชุด
เออ
ก็ไปซื้อมือนี้
อืม
แสดงว่ามักแล้วเก้าสามสามเนาะ
อืม
อืมเก้าสามสามเรียกหาบอีกแล้วบ่ยาย
ก็จักแล้วมันมั่งสิเบอร์โทรศัพท์เพราะว่า
<chuckles>
อืม
บอกเขาว่าเขาบ่ท่านได้เปิดบริการใช่มันมันมันดังมาอย่างไรนี่นี่
อื ม อืมอืมอืมคิดมากพอแล้วเนาะ
อืม
อืม
มันมักมันมาได้ยังไง
อืม ค่ะโอ้แต่ว่า
ยังไม่
เดี๋ยวแล้วคนเป็นดวง
ยายเราเป็นคนมีโชคมีลาภเนาะยายเจ้าเนาะคนมักอันนั้นอืม
แล้วก็ได้กินคนมาข้างนี้
ก็ดีอยู่ถืออยู่เลยนะยาย
อืม ลอตเตอรี่เดี๋ยวเอาไว้หลายอยู่แต่ละงวด
เอาไว้ทีละสองพันเงิน
อืม
มักตัวใดก็เอาตัวนั้นของของ
หากขายหมดเนาะลอตเตอรี่นี่นะ
ก็เพิ่นแล้วไปขายจังว่าลมป่วยมากว่าพ่อนที่พาไปเอาเอาพ่อนที่พาไปเอางวดหนายันเจ้าของได้บุ๊กเองเลย
อืม <laughs>
เดี๋ยวว่าเสร็จไฟไฟใช้จ้างไฟมาหัดขับรถเครื่องให้ว่าซั่นดอก
รถมอไซค์นะบ่
อืม
โอ้
ไปบ่ได้ง่ายเด้นี่
แม่นหั่นล่ะรถยนต์ได้ไผขับอะ
ก็เพิ่นเลยค่ะแต่ว่า
ก็เล่าแล้วครับ
เอ๋บ่โอ้
อืม มันยากจังซี่
อืมอืมอืม
ลูกกับลูกเป็นเด็กพิเศษเอาแต่ว่ามันเป็นแล้ว
อันลูกบ่อันนี้โอ้
เออลูกก็เพิ่นนั่นแหละเป็นเด็กพิเศษ
เออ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  บ่
อืม
อืม
จังเลยก็
โอ้แสดงว่ายายก็เก่งหลายเติบอยู่แล้ว
ก็พ่อเพิ่น
สู้ให้นักสู้ชีวิต
อืมอืม
ก็พ่อแล้วก็จะโตนศาสตร์แล้วก็แล้วมาให้ขายอะไรเนี่ย
จ้ะอืมยายหั้นต้องขี่รถเป็นได้ยายเอ้ยหาไปขาย
อืมจังว่าสิหัดว่านี่แหละ
อืม
แต่ก่อนเดี๋ยวหัดบ่บ่บ่หัดเพราะหยังเจ้าของพ่อแม่สอนว่าถ้าเฮาถูกข์ค่อยอย่าไปจับของคนอื่นเขาแต่เสียมาล่ะเขาบ่มีเงินจ่าย
จ้ะ อืมก็แม่นน่ะยายแม่นค่ะยาย
ก็เลยบ่เอาของผู้ใดเลย บัดที่นี่ของมีของเจ้าของบัดว่ามีผัวขับอยู่ก็เลยบ่สนใจบัดนี้
อืม แม่นบัดทีนี้เราผัดผู้เป็นบัดเราบ่ทันได้เป็นบัดนี้
อืมเออ เออก็เลยยาก
แสดงว่ายายต้องไปขายเองแล้วเนาะบัดเนาะ
ไปขายอาพรนี่ล่ะพาไปขายจักพักก่อนจัก
อา
นี่ล่ะก็สิหัดขายเองนางเขาก็
แม่น
ก็สอก็หยังก็เลยตนศาสตร์เขาก็สิซื้ออยู่ละมั้ง
อืมใช่
แม่นค่ะยาย
ยายก็แห้งค่อมได้บัดนี้
บอก
หลังก็จนโป่มาแล้วนี่เด็ก
อืม เอ
อืม
นี่เด็กกระดูกรู้ตั้งแต่ก่อน
า
ล้างค่อมๆบอกค่ะยาย
บ่มีเงินอืม
เอบ่ยายโอ
โอ
แต่ว่าแข็
้
้
งแรงอยู่
อันไปได้อยู่ธรรมดาเออ
ไปได้จะไปแบบค่อมๆสู่
จ้า
อืม
ชีวิตเป็นสิแหละ
เออทุกคนก็สู้ชีวิตละปะ
ค่ะ โอ้ก็เก่งล่ะยายอืม
อืม ไผก็สู้ชีวิตหมด
ไปยังสี่แหละ
อืม
แต่ว่าพ่อไปกระสินหาแม่นั่นโอ้น้ำตาไหลเลยอ่านแล้วเกี่ยวกับว่าซอยเรื่องลอตเตอรี่ข่อยก็ตาย
บ่สู้จังได ก็ สู้กับใครยายมีดวงอยู่เนาะถือเลข
อืม
อืม
ถือหยังเฮ็ดเลขก็ได้
อืม
เออ
ก็ถือว่า
มีโชคมีลาภกะมีพรสวรรค์อยู่
ใส่ได้เออ ได้แปดแปด
ค่ะ
แล้วก็ได้สามตัวอยู่ก็ท่านไปขึ้นเงินอยู่
บอก
อื
ใส่เอามาโชว์เนี่ยอันเป็ดๆนะยาย
ม
แปดแปดไปขึ้นแล้วเพราะว่าบ่มีเงินใส่เด้
โอ้แล้วตัวใดยังบ่ทันได้ขึ้น
เรือตัวใดที่ได้คืนเงินหันเอามาโซ่เนี่ย
หกสี่หนึ่ง
โอ้โห
ไปคืนว่าสิไปคืนเงินแล้วสิไปซื้อของเขาบาลานนั่นล่ะเพราะว่าได้มามีแต่เอาไว้แต่ต่อทุนกับเอาไว้ถ้า
อ๋อ อืม
อันนั้นจะซื้อบ่ได้ไปเฮ็ดดอกแลกการจักเม็ดจักอยู่ไสละของเพิ่น
ค่ะ อื
จักอยู่ไส
ม
ของลุงบ่ถือ
บอกของป่ายละถือ
อืม
นี่เด้
อืม
บ่ทันได้ไปขึ้นเงินอยู่
อืมเราถือแต่
ตัวใดนี่
จักใบใหญ่
อันนั้น
สองใบ
สองใบเพื่อเด้อของ
โอ้หกสี่หนึ่ง
เออ
ยาย
เลขเลขหนาบ่ยาย
เลขหน้าจ้า
เลขนา
แล้วก็แปดแปดเอาไปขึ้น
อืม
แปดพัน
แล้วมือมานะ
โอ้
เพราะว่าบ่มีเงินซื้อของก็เลยไปขึ้นนี่เด้
เออเออ ค่ะถึกแปดแปดพร้อมเนาะค่ะยาย
เออ
โอ
อืม
เป็นน่ะ
้
เด้อค่ะท่านผู้ชมคุณยายเพิ่นมีโชคมีลาภเด้อ
อืมเราได้เลขนา
แต่ละพอได้รักษาอายเจ้า
เพิ่นถึกหก หกหนึ่งสี่อีก
ใส่
อืม
ต่างหากเด้อเออ
หกหนึ่งสี่บ่ค่ะน่ะ
เออนี่กัน
เพิ่นน่ะของ
แบ่งแบ่งกัน
บอกค่ะโอ้จริงๆได้สี่ใบแม่นบ่
อืม
อืมดึงสี่ใบ
อืม
เป็นโชคอีหลียายกันเนี่ย
แล้วพอได้
ตาเราบ่สำบายเจ้าก็ยังได้โชคเนาะยายเนาะ
เออได้ซอยกันไปว่าจังดอกเข้าซอยกับเข้าเอื้นใส่เขาเข้ากับง่ายอ่ะพร
อืมค่ะ บ
อืม
ง่ายกัน
ค่ะ
เพ่นพายปูไปโรงพยาบาลก่อนแน่ตอนมื้อคืนแรกๆนะ
อืม
อืมอืม
เขาก็ปั๊บแป๊บเอาของลงรถพา
เพิ่นมีโชคมี
อื
อืม
ผัวกับเมียเขา
ลาภมีดวงอยู่เด้อค่ะคุณตาเพิ่น
มค่ะ
อืม
ถูกทั้งลอตเตอรี่ทั้งหวย
ต้องแบ่งสรรกันอยู่นี่
แม่น
ค่ะ
เล่า
แม่นค่ะ
จังได้
อืม
ทำเองก็ได้
มันก็มันพอได้
แม่นอีพ่อสอนให้เราเนี่ยมอเตอร์ไซค์พอ
เด้อค่ะเพิ่นก็ถืออยู่เรื่อยเด้อค่ะเด้อ เอาไปเป็นแนวทางเลือกให้มีแต่ตัวของเพิ่น
มอไซค์ตาผัดคือเป็นทรงเลขผัดบ่เป็นมอไซค์บ่ขับยากบ่
มาสัมภาษณ์เพิ่นสะก่อน
แม่
บ่ยายจะเป็นจังซี่ก็ดีเจ้าจะบ่ล้ม
ค่ะได้ตัวดีเด้อค่ะ
ว่า
ไปง่าย
ทำ
เอ้ยก็จังว่าต้องถอดหลังคาออกซะก่อนมันหัดยากมันหนัก
อืม
บ่
อืม
โอ
ต้องถอดหลัง้คาแต่ก่อนมันถอดได้
อืม
โอ้
ยกเขาอยู่ของ
เบิ่งละเท่าส่ำนี้เรายังสิสู้ชีวิต
ปกตินะเพิ่นถ้าขับบ่
เออเพิ่นไปขายผู้เดียว
อืม
เล่าไปขายผู้เดียว
เพิ่น
ตะกี้
แล้วก็
เราตะกี้ก็ไปกับคอย
มีแต่ตาน่ะนะ หลานเห็นลาวไปเอาอันนั้นอยู่นคร
เออ
ไปนำกันนี่แล้ว
อยู่ไปรษณีย์
วันนี้หาสิขับบ่ได้แล้วแม่นบ่ป้า
ก็พาไปขายให้เขาอีผายผูก
เออไตมันนี่ก็จะโดนซ้ำใด
อืม
ได้ไปฟอกไตบ่
บ่ได้ฟอกเพราะบ่มีไผเบิ่ง คือสาเหตุว่าเขาอยากให้ไปกสิณนี่หมายความว่ายามเขาเข้าฟอกก็ต้องให้เขาไปศึกษานำผู้หนึง
อืม ค่ะมื้อนี้นะคะเจ้วาพามาเบิ่งคนดวงดีนะคะคุณยายนะคะ
ศึกษาไปไปมามาฟอกอยู่เดือนหนึงแล้วก็ส่งมาบ้านฟอกเองบ่ได้เสียเงินดอก
เพิ่นก็ถูกลอตเตอรี่เนาะถูก
แต่คือสาเหตุ
เลขสามตัวหกหนึ่งสี่แล้วก็ไปแปด
บ่มีไผเบิ่ง จ้า มีหยัง บ่มีอีหล่า
เอายายผู้ใดขายของให้ลูกสาวบ่
ขายเองเฮ็ดหมดผู้เดียว
เอ๊ะ เอ๊ะอายุไกลๆหู้ขายของบ่น
อ่า
ป้าจะมาเก่งกระดกกระเดงสะออนแล้ว
ยามเช้าก็ลุกแต่เช้านึ่งข้าวให้ลูกใส่บาตร
อื
เอาทุกอย่าง
ม เก่งเก่ง
เว้าก็เว้าสรุปเนาะพรของบ่ผิดกฎหมายเอาทุก
อืม
อืม
อย่าง
ค่ะ
เออดีแล้วเป็นจังซั่นถูกต้อง
<laughs> ตึกตองแล้วยายอืม
ของบ่ผิดกฎหมาย
เห็นได้แต่คุณยายเพิ่นก็มีโชคมีลาภเนาะคุณตาเพิ่นก็เคยขายแล้วแต่หนูเคยเห็นอยู่ได้คุณตานี่นะ
เราไปขายกับกันนะกับผ่าเรา
เนาะพร มาแม่นมืออายุไอ้ไปรษณีย์รับแม่นเราบ่ไปเอานั่งท่าเอานั่นน่ะ
อืม ไปกับกันนะไปขายให้เขาอีผายผงเขา
ตอน พาละโต เออนั่นแหละ
พาเราไปเลาะ
คุณยายเพิ่นมีโชคมีลาภนะคะ คุณยายเผาเพิ่นก็อยู่บ้านแกงนี่แหละ ตามหาคนมีดวงค่ะอันนี้คือคนมีดวง แต่ว่างวดนี้เพิ่นเผยๆมาได้ตัวใดนะคุณยายบัดฮอดมื้อนั้นหนูก็สิมาขอเอาอยู่เด้อหนูก็ยังมีดวง
ก็นี่แหละก็บอกอีหลีว่าปิดบังเก้าศูนย์หก
เออ เออก็อยากให้คุณยายว่าเอาบัดแต่ว่าเก้าศูนย์หกเนาะคุณยายเนาะ
อืม อืม ศูนย์นี่อยู่ทั้งเทิงแน่นอน
โอ้ศูนย์นี่
เก้าศูนย์หกค่ะ
อยู่ทั้งเทิง
เก้าศูนย์หกอ๋อ
อืมเพิ่นให้เก้าศูนย์หกด้วยค่ะ
อยู่ข้างบนแน่นอนบ่ยาย
เราเฮาเฮาสิเฮาสิเปลี่ยนจาก
ซองตัวละยายเฮาก็เอาเก้าศูนย์บ่ศูนย์หก
ศูนย์หก ศูนย์หก
สิรู้สิเป็นศูนย์เก้าก็ได้บ่หรือ
ค่ะ
เออเป็นศูนย์เจ็ดก็ได้เพราะว่ามันหลายโตแต่ว่ายืน้โลดศูนย์น่ะ
จั่งใด โอ อ่า
แต่ว่าถ้าไผมีวิ่งนะควรเอาศูนย์
อืม โอ้ควร
โอ้งวดหน้า
แต่ว่า
จะเอาศูนย์
นี่บ่ค่ะ
เอองวดสิมานี่ศูนย์เทิง
หนึ่งกันยานี่แหล้วเนาะยายอืมค่ะค่ะค่ะ
อืมหนึ่งกันยา ฟังเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นได้ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
นี่เป็นศูนย์เทิงเลย
อื
ไม่ได้ก็ป้ากันนั่งศึกษาโยงว่างกับหาแต่อันนี้ล่ะ
ม บ่
เอาเดิน
อืม
อืม
ไปเดินไปมันมันชิน
หาก ก็
บ่
เอง
ใครอยู่หาเป็นเนาะ
บ่คุณยายเล่าอันรู้จักมีโชคมีลาภเราเอ็ดเป็น
คุณป้าก็เฮ็ดหาถือเนาะมีสูตรมีหยัง
ดึงขึ้นดึง
อืม
มีดวง
ลงเอา
ค่ะยายอืม
อืมถือเกือบทุกงวดเว้นเป็นบางงวด
เอองวดเก้าน่ะล่ะมันดึงว่าขึ้นมาได้แค่เก้าศูนย์
ไผก็บ่ขึ้นหมดอย่างงวดว่าอย่างเจ้าอย่าว่าแต่เจ้า
เก้าศูนย์แล้วมันออกเก้าหนึ่งก็เก้าสองเดี๋ยว
<laughs> มันออกเลขอันนี้น่ะ
จ้า
แม่น
มันดึงขึ้นได้แค่เก้าศูนย์บ่คิดว่าสิปานนั่นเลขนะ
แม่นค่ะ
บ่แม่นถึดึงขึ้นถึงนี่ได้อีเนาะ
เธอได้
อื
ได้อีก
มเก่งเก่งเก่ง
อาจารย์ตัวเว้าของยายน่ะมีหยังก่อคุณป้า
เก้าศูนย์เอาศูนย์อยู่กลาง
โอ้
เก้าศูนย์
คุณอยู่กลางล่ะว่านะ
เก้าศูนย์หกนะคะพี่น้อง
อืม
อืม
จังไดก็เอาไปเป็นแนวทางเลือกเด้อถ้ามักคือเพิ่นก็ถือบ่ถือก็อย่าว่ากันเนาะเพิ่นก็คนมี
แม่นเออไม่จะว่า
เออ
ดวงเนาะ
กันอันนี้
ก็บ่มีไผเห็นเนาะยาย
เพิ่นเพิ่นมีดวงเพิ่นก็ถือค่ะเฮาบ่มีดวงก็แปลว่าเฮาบ่ถือก็อย่าว่ากันค่ะ
อืม อืม
แม่น
ค่ะคุณป้าเพิ่นหักมีดวงอีหลีอยู่เพิ่นถืออยู่เรื่อยเพิ่นว่านั่น
อ๋อ
อืม
ก็เลยมาสัมภาษณ์เบิ่งเพิ่นได้แบบใดเพิ่นก็ถือบ่อยแต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นทั้งฝันทั้งเฮ็ดนำเนาะสูตรเพิ่นก็มี
เราเอ็ดเลขเป็นลาเป็นคนมีดวงนะคะ
อืมเพิ่นก็ได้แล้วค่ะ
แล้วลางอ่ะมักอีหลีมักสามสามมักตัวนี้แหละตัวมันดังขึ้นโดยบ่ได้สาเหตุนี่ล่ะ
อ๋ออันล่างๆนี่
เออ
สามสามเนาะค่ะยายอื
เอ อ
ม
เอาตัวมันดังบทไล่สาเหตุนี่ล่ะเพราะว่ามันเคยได้น้ำ
อืม ค่ะ
ไอ้ตอนสามทุ่มนอนรับแล้ว
ค่ะ
ดังโทรศัพท์ดังขึ้น
อืมอืม
มันเป็นเบอร์ของน้องสาวน้องสาวน่ะตายตั้งแต่เดือนกรกฎาปีหกสิบแล้วเป็นมะเร็งเม็ดเลือดตายยุ่งเทพ
ค่ะ
บัดผัวเขาอยู่เชียงรายก็เลยโทรเข้าไปเขา
ค่ะ
เสิร์ชว่าป้าโทรมาหยังคำแล้วเอ้าโทรศัพท์หมูดังขึ้น
อืม อืม
แล้วก็บ่แม่นผีโทรกับผู้ใดโทรพอเสิร์ชมันก็อยู่โรงพยาบาล
อืม โอ้บ่ยาย
ลงท้ายหกเจ็ดก็ถือ
อา
อันนี้มันดังแบบจังสี่ล่ะมันดังขึ้นมาเองอันเมื่อวานมันก็ดังขึ้นมาเอง
อื
มันก็ลงได้สามสามนี่เด้
จ้ะ
มบ่ยาย
ไปไป
โทรศัพท์ก็ให้โชคเนาะค่ะน้องนี่สิละคนมีดวงมีหยังดังขึ้นมาก็ได้โชคเป็นโชคเด้อค่ะพี่น้องฟังเพิ่
มันแม่นธรรมดาเนาะ มันเราเป็นดวงเนาะ
จะถามเสิร์ช
นเว้าก็
ยายอืม
เป็นนานาฟังเนาะคนคนมี
เสิร์ชเพิ่นว่าเอ้า
อืม
ดวงค่ะ
เสิร์ชเสิร์ชโทรมาถามหาป้าไก่เหรอไม่ใช่ครับผมก็อยู่โรงพยาบาลผมฟอกอยู่เพิ่นว่าผมไม่สบายวะ
อ๋อ อืม
เอาเสิร์ชเป็นไรตับแข็งเอาเสิร์ชไปกินเหล้าไม่ได้กินแต่ก่อนผมทำอยู่โรงงานกรุงเทพและสารเคมีนั่นแหละ แล้วใครโทรไปอ้าวถ้าไม่หมูโทรมาแล้วใครจะโทรมาแต่หมูก็ตายแล้ว
อืม
กินมะเร็งกินเม็ดเลือดตายของเขาละ
อ๋อ
เนี่ยแล้วลงเลขท้ายลงได้นั่น มันออกหาหกเจ็ดซื้อแต่หกเจ็ดกลับกันไปซื้อๆนั่นแน่ได้อยู่
อืมบ่ยาย
อืม
มันก็ดังตัวนี้แล้วก็ดัง
โอ
อืมมั้นเคยเนาะ
คือยังว่าหันนะ
โทรศัพท์หลังซื่อๆก็เอามาซื้อก็ถือเนาะเนี่ยคือว่าคนดวงเฮงนะคะ
อ่า แล้วงวดสามแปดกับโทรศัพท์ดังซื่อ
น่ะ
นาน
เพื่อมาโซกมาให้ตามอันนี้ก็ได้เนาะ
ๆเก้าสามแปดอ่า
อืม
ค่ะเนาะคนมีดวงอันนี้
ค่ะยาย
อ่า อืมสามแปดก็ถือ
อืม
เนี่ยอยู่งานลุงดีกันยังไง
เลี้ยงไปเลี้ยงลูกสาวอ๋อนี่บอกลูกสาว
ปิงปอง
อืม
อืม เดี๋ยวก็เมื่อแล้ว
อืม
อืม
มาเยี่ยมลุงซื่อ
มือ เออกินเนื้อย่างล่ะ
ๆอืมอืมอืม
เออเดี๋ยวจะไปส่งเดี๋ยวนี้แหละ
อืม
อืม
ไปสมเด็จบอก
แต่ละเขาต้องตั้ง ว่าก็ว่าแต่เขาทุกอย่างเขาต้องตั้งสมาธิให้
อืม
ร้าน
แม่นค่ะ
แต่คุณ
นัวล่ะ
ยาย
ป้าก็มีดวงอีหลีเนาะค่ะมัน
ไปร้านนัว
ขนาดเป็นอย่างดังแล้วมันตีเป็นเลข
อืม
เออ
กระถืออันนี้
เออ
งวดไอ้
แหละคือคนมีดวง
ได้ไป
คน
มันออก
เล่น
ดวงเฮง
สามแปดเก้านะ
ฮะ
เลขท้ายโลไอ้เลขท้ายของไอ้เครื่องนั่นกะ
อืม อืม
สาม
เอาเดี๋ยวยังสิปวงไปกินอีกอยู่
ไอ้ สามหกแปด
มันสิกินได้อะ
มันออกสามไอ้มันออกสามเก้าแปดนั่นเลยก็เอาสาม
ฮะ
อืม
แปดลง
โอ้ตีจังไดกระถือเนาะแต่ว่าอยู่คนน่ะ
เออแต่แต่เขาก็เขากลับเด้เพราะบ่ต้องตีเขากลับชุดเอา
จ้า โอ้กลับชุดไปมานะ
เออเลขเลขเลขซื้อคือเลขกรุงเทพบ่ซื้อ
อืม
เองก็จะกินติ
คูณ
จ้า
ถ้าเลขกรุงเทพเขา
เบิ่งเพิ่นเว้าหยัง
ไปอะ
เลขหาดใหญ่กรุงเทพเขาจะซื้อกลับหมดหกประตูนะ
กระถือเบิดนี่ล่ะคนมีดวง ทางนี้ค่ะเนาะเพิ่นก็ถือเลข
อื
บ่บ่บ่ได้ซื้อเลขแบบคนบ้านอันนี้
ม ค่ะ
เขาซื้อกลับชุด
อื
แต่ชุดละสิบบาทเขาถือเขาก็ได้สี่พันได้แต่สามโต
ม
ซื้อเลขกับชุดนี่
อืม
เขาจะไปซื้อคูณถ้าถือคูณมันได้แค่
อ๋อ
ไอ้
มันได้หน่อย
สิบบาทไอ้
สิบบาทได้แปดร้อย
เออ
อืม
ถ้าเขาซื้อกลับนี่เด้เขียน
เออ
อืมก็จะไปเลยล่ะ
ค่ะเขียนก็ว่าบ่ท่านได้เอาแต่เขียนกลับเบิ้ง
เออ
โอ้เฮากลับเอาดีกว่า
กลับไปกลับมาเป่งเลย
นี่นี่เออนี่นะ
มัน มัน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 สิดีกว่าหน่อยยาย
นี่นี่เขาเขียนกลับแบบนี้นี่สิบบาทแต่ถึงเขาได้แปดร้อยเออเขาได้สี่พันเด้
ค่ะ จ้ะ
อืมหกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หก
เออ
ศูนย์เจ็ดหกเออกลับ
เออ
เออ
ไปกลับมาแมนยุเห็นเห็นกลับคือคือป้าเว้านั่นได้เต็มเต็มซีบ่ต้องไปคูณ
เออ เลขทุกเออ
เดี๋ยวไปเล่น
เออ
เออแมน
ถ่ายอยู่งานยาย
เลขทุกประตู
เออถ้านี่เราซื้อเป็น
นี่เลย นี่
แมนอยู่เราเว้าก็ถือ
ป้าก็ซื้อแบบนี้
ถ้าซื้อเป็นนี่
นี่มดนี่มันก็เพิ่งร้อยเดียวนี่อันนี้ก็ยี่สิบคูณยี่สิบซะนี่
เออ อื
อันนี้ก็สิบสิบ
อืม
ม
สิบสิบมีล่างเทิงดัก
อืมแมน
เออเอาไป
หน้าดักหลังนี่
แม่ความยาย
คำแล้ว
แค่เก็ดร้อยบาทนึงมดนี่
มาเด็กมาเดิน
แม่ความยายบ่ต้องไปไปนั้น
อืม
ไปพากันไป
อ่ะเขาเขาเรียกซื้ออย่างก็ยายซื้อเต็มประตูบ่
เออซื้อเออ
กลับไปกลับมา
ทุกประตู
โอ
ประตูละสิบ้บาท
ค่ะ
สลับไปสลับมาเนาะ
เออ
อืม
อย่าไปคูณมัน
เราก็บ่ต้องโตด
ค่ะ
บ่ต้องไปคูณ
คูณมันเออ
ไป
แม่น
มาเล่นบอก
ยังไงเนาะ
อืม
มาแต่หน้า
โอ้มา
เว้าถือเว้าคือเนาะป้าเจ้า
ซ้อมเบิ้งอาย
อ่า
อืมเว้า
ใส่
ซื้อซื้อ
เนี่ยมา
ก็มันเคยอยู่
เลขเป็น
ซ้อมเบิ้งลุง
โอ้
หาดใหญ่
ดีเนี่ย
อ่า
มาก่อนซื้อเลขหาดใหญ่
อื
เออ
จะมาตนา
มันเคย
เออ
ม
อืมมาแต่หน้า
มันเคยซื้อมาซื้อจัง
คนคนซื้อเป็นนี่เว้าคือป้านั่นถืออยู่
ค่ะ
ถือ
กลับไปกลับมาบ่ต้องโตด
เออบ่ต้องโตดโตดมันก็ได้หน่อย
ไปกู้มันให้มันกินเอาเลยกู้
เออถ้าว่าว่าพ่อพ่อพ่อทำมันเข้าอีหลีเนาะเจ้า
เออทุกไฟกับก้นมือนั้นก็ได้อยู่ได้
เออ
ก็ได้เป่งเลยสี่
สองบาทยี่สิบ
สิบ
พันบาท
ห้าอยู่ไปขายลมแปลง
บาทมันก็ได้สี่พันแล้ว
ถือตัวนี่เพิ่นมีดวงนะคะเด้อเลขอย่างเอาไปซื้อก็ถือมืด
แต่พอแล้วว่าขึ้นมา
แล้วก็ตามมาสู้พี่น้องชาว YouTube ฟังนะมาสัมภาษณ์
ได้อยู่ว่าบวมเนาะ
อ่า
สู้ฟังเด้อจังใดกะ
แล้วบัตร
มักตัวใดกะคือเลือกเอาเพิ่นก็บอกแล้วล่ะค่ะ
วัดรังสีผู้ใดบ่ฮู้จักแต่
ผู้เพิ่น
ปีหน้ามันก็เสีย
มักชอบเอ่อโชคลาภเหมือนคุณ
เออน้องเขาเนาะ
ไอ้มันบวมเนี่ยแต่
ยายเนี่ยนะคะ ก็ติดตามคุณยายได้เด้อเพิ่นก็ให้โชคลาภมาแล้วเนาะคุณยายเนาะ
บวมมันเขา เหลืองมันบ่คือเนาะ
จ้า
บัดฮอดใกล้มื้อหอกสิเฮามาถามอีกเด้อเด้อค่ะ <laughs> เทื่อมันใดเนาะยาย
จ้าจ้าบ่เป็นหยังอะบ่เป็นหยังจ้า
คือบ่เหลืองคือหยังน่ะนะ
ถ้าเกิดว่าเขาถูกเขาหยังเพิ่นถูกหลาย
อ่า
เขาบ่คือเหลือง
ก็เพื่อเพิ่นอยากมีโชคมีลาภกับเจ้าเฮา
ไม้มันบวมขึ้นหมดเลยน่ะ
บวม
ค่ะคุณยายเพิ่นก็
บ่หวงเรื่องนี้แล้วแต่
อ่าเพิ่นก็บ่ได้ห่วงเรื่องโชคลาภแต่เพิ่นถูกมาตลอดเพิ่นก็ว่าขึ้นกับดวงไผดวงมัน
บุญวาสนาภายนอกเออ อืม อย่างนั้นเออ
แต่ที่น่าสงสารก็คือคุณตาเราเป็นโรคเนาะเพิ่นก็ได้ไปดูแล
อืม ก็เป็นโรคไต
ตานำได้แล้วยากตอนนี้นะ
อืม
ก็ยังดีเด้อเพิ่นก็ยังแบ่งปันให้เฮามีโชคมีลาภนำเด้อค่ะท่านผู้ชมเธอจะได้ก็ติดตามคุณยายได้เด้อใกล้มือออกจังสิมาขอนำเพิ่นว่าเธอมันเข้าเนาะคุณยาย
อืมแล้วแต่ดูไปดูมัน จ้า อ่าจ้าจ้า
ค่ะผู้ใดมัก่บ่มักก็ติด
คะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊วาด้วยนะคะ
คนดวงดีถูกสามงวด
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ